สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ chocgo World Timeline กันที่นี่กันเป็นประจำนะครับตราบใดก็ตามที่ชีวิตในทุกๆวันของเรานั้นยังคงดำเนินต่อไปผมก็มีกำลังใจดีๆเอามาฝากให้กับทุกๆคนเป็นประจำเสมอนะครับวันนี้นั้นผมได้หยิบยกเอาโพสต์ดีๆที่มีคนมาโพสต์เอาไว้เป็นกำลังใจที่ดีมากนำมาฝากให้กับทุกๆคนนะครับโพสต์นั้นกล่าวเอาไว้ว่าความสำเร็จก็เหมือนขั้นบันไดค่อยๆสำเร็จไปทีละขั้น เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเช่นเคยนะครับเช่นเคยครับวันนี้เรามีโพสต์อะไรดีๆที่น่าสนใจนั้นไปรับชมติดตามกันได้เลยนะครับ ใครก็ตามที่กำลังมองหาเพื่อนคนรู้ใจแบบส่วนตัวนะครับขอเชิญที่นี่เลยครับ Gocupid ฟังก์ชันใหม่ของ chocgo.com ของเรานะครับเพื่อนๆจำนวนมากรอคุณอยู่ครับ สำหรับโพสต์ต่อไปนั้นนะครับใครก็ตามนะครับในปัจจุบันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมของ AEC ฉะนั้นเรื่องภาษาเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับลองพิมพ์ search คำนี้ดูครับ 10 แอปที่ช่วยให้คุณเรียนภาษาจีนได้ดีขึ้นนะครับในนี้เนี่ยจะกล่าวถึงเอาไว้ว่ามีแอปต่างๆนานามากมายทั้งชนิดที่เสียเงินแล้วก็ทั้งชนิดที่ฟรีนะครับลองเข้าไปอ่านกันดูนะครับใช้กันง่ายๆดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งใช้กันได้เลยนะครับ ข้อมูลดีๆนี้โพสต์โดยคุณดีพอประมาณครับ สำหรับโพสต์ต่อไปนั้นเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับคุณผู้หญิงหลายๆคนผมก็แนะนำให้มาอ่านที่โพสต์นี้นะครับ ลองคิดกันดูนะครับว่าอะไรบ้างที่เป็นพฤติกรรมของคุณผู้หญิงทั้งหลายและคุณผู้ชายนั้นไม่ชอบพิมพ์ search คำนี้เลยครับพฤติกรรมของผู้หญิงที่ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงทุกคนนะครับควรที่จะรู้เอาไว้ยกตัวอย่างพฤติกรรมง่ายๆเช่นว่าขี้หึงเกินไปบ้างหรือว่าบางทีบางครั้งเนี่ยไม่ลืมอดีตรักมีตั้งมากมายนะครับหลายๆข้อที่อยู่ในนี้ลองเข้าไปอ่านที่โพสต์นี้กันนะครับโพสต์โดยคุณ Gorbua Thai Dance ครับ โพสต์ต่อไปนั้นคุณผู้ชายทั้งหลายนะครับลองอ่านที่โพสต์นี้ดูนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศนะครับเป็นข้อมูลดีๆนะครับพิมพ์ search คำนี้เลยครับไปให้ถึงสวรรค์ชั้นสูงสุดจุด G spot ของผู้ชายอยู่ที่ไหน ใครๆก็อยากจะรู้นะครับว่าผู้ชายมีด้วยเหรอและจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนเข้าไปอ่านได้ที่โพสต์นี้เลยนะครับโพสต์โดยคุณภัครพลอะตอมครับ โพสต์ต่อไปนั้นเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสามารถที่จะดูโพสต์นี้ได้เลยครับเคยได้ยินไหมครับคำว่านวดกระปู แปลว่าอะไรพิมพ์ search คำนี้เลยครับ ทำไมผู้ชายไปเที่ยวนวดกระปูนั่นนะสิครับมันมีดีอะไรทำไมแต่ละคนถึงชอบแล้วก็ติดใจในเรื่องของการไปเที่ยวนวดกระปูนะครับ ว่ามันคืออะไรกันแล้วแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการนวดหรือจริงๆแล้วมันเป็นการขายบริการหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงไปติดตามได้ที่โพสต์นี้เลยนะครับโพสต์ดีๆโดยคุณรักนะจุ๊บๆครับ โพสต์ต่อไปนั้นหลายๆคนนะครับผมแนะนำให้มาอ่านที่โพสต์นี้เลยนะครับเป็นข้อมูลที่เพิ่งได้รับจากผลการวิจัยมานะครับพิมพ์ search คำนี้เลยครับวัยซื้อบ้านในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วเป็นข้อมูลนะครับผลการวิจัยของ Better Homes and Gardens Real Estate Survey เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะครับข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยเท่าที่ผมอ่านดูแล้วเนี่ย มีหลายข้อที่น่าสนใจบ้างนะครับเช่นว่า Generation X หรือ Generation Y เนี่ยฉลาดมากขึ้นในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับโดยมีการมองถึงการเพิ่มมูลค่าในอนาคตหรือจะนำเอา กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยมาใช้ในการเพิ่มมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ของตนเองนะครับไปดูกันครับว่าเดี๋ยวนี้แนวคิดเป็นอย่างไรนะครับโพสต์นี้โดยคุณสิมาพรเต็งครับ โพสต์สุดท้ายในวันนี้นะครับหลายๆคนที่เป็นชาวพุทธนะครับคงอาจจะมีข้อสงสัยเกิดขึ้นมาบ้างในหลายๆครั้งในทุกๆวันนะครับ ทำบุญกับพระปลอมเราจะได้บุญไหมนั่นน่ะสิครับ ในเรื่องนี้เนี่ยพระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับท่านมาวิสัชนาให้คำตอบเอาไว้นะครับพิมพ์ search คำนี้เลยครับทำบุญกับพระปลอมได้บุญไหม ในโพสต์นี้นะครับท่านได้กล่าวเอาไว้คร่าวๆว่า ถ้าผู้รับเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ก็ได้บุญเต็มที่ถ้าเป็นคนที่ไม่มีศีลบุญก็จะลดลงตามลำดับแต่สุดท้ายแล้วจะได้บุญหรือไม่ได้บุญเข้าไปอ่านติดตามกันต่อได้ที่โพสต์นี้เลยนะครับโพสต์โดยคุณเด็กน้อยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแต่ละโพสต์ดีๆที่ทาง chocgo.com นำมาเสนอให้กับทุกๆคนได้รับชมกันเป็นประจำนะครับกิจกรรมบอกรักให้โลกรู้นะครับทุกๆคนยังมีโอกาสส่งภาพถ่ายแห่งความรักของคุณเหล่านั้นเข้ามาร่วมประกวดมาร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ของเราได้สำหรับใครที่อยากจะทราบว่าตอนนี้มีใครมาร่วมกับเราบ้างนะครับพิมพ์ search คำว่าบอกรักให้โลกรู้นะครับก็จะเห็นไพ่โพสต์จำนวนมากๆปรากฏขึ้นมา ไปคลิก love กันก็ได้ไปคลิกคอมเมนต์กันก็ได้หรือจะไปแชร์ออกไปให้สังคมทุกๆคนได้รับทราบนะครับทุกคนยังมีโอกาสเสมอเพราะที่นี่คือ www.chocgo.com สังคมแห่งการให้โอกาสและแบ่งปันคุณค่าร่วมกัน สวัสดีครับ